สบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องสบ,บายดียังหตอนสุดท้ายยัง5ตอนสุดท้ายเด้อเนาะติดงามๆใจกลางสุมสนไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใส่งานห้างจากทางอย่างเพียงแต่5 5 0เมตรเนาะห้างจากดงโดงม,มอซพียงแต่4กิโลเมตรเท่านั้นเนาะบ้านห้วเตยเด้อบานห้วเตยหอมหเนาะเมืองไซทานีนะคอนหลวงเวียงจันทร์อ่าด้วนด้วนด้วนเด้อเนาะ ยังหตอนสุดท้ายเท่านั้นไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใช้งานเนาะมายู่ปึ๊บตั้งเฮือนอยู่ได้ปั๊บเนาะซื้อปุ๊บตั้งเฮือนอยู่ได้ปับ๊บเที่ยวไปเวียกไปงานไปลาไปการสะดวกสบายเนาะยู่ไกลตัวเมืองจายเป็นกีบพ่อนเป็นกีบเด้อเนาะสะดวกสบายจใจุดมีส่วนลดเนาะใจพ่อนก็มีส่วนลดมีของแถม ทั้งรุดทั้งแถมเนาะดวนดวนดวนด,วนดินงามงามใจกลางซุ้มซุนบ้านเฮือนคนเต็มเนาะห่างจากทาั้งอย่างเพียงแต่150เมตรเท่านั้น